สวัสดีครับ กับผมนักศึกษาวิชาทหารธนดลนาลูลา ชั้นปีที่สามจากโรงเรียนอนุกูลนารีครับ
ผมนักศึกษาวิชาทหารธนพัฒน์รุ่งวรชกุล ชั้นปีที่สามจากโรงเรียนอนุกูลนารีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ฝึกย่อย โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรพ์อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มีเวลาทำการฝึกทั้งสิ้น สิบสอง วันครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศการฝึกวันแรกกันเลยครับ
ข้าคือนักศึกษา สอบหาตำรานอกห้องเรียน ไม่ใช่วิชาขีดเขียน ไม่ได้เรียนในอาคารห้องแอร์ ฉันเรียนกลางแดดฉันร้อนฉันเหนื่อยฉันเพลียเหลือเกิน ฉันเดินย่ำลงย่ำฝนย่ำบนพื้นดินของไทย ฉันคือกองหนุนสนับสนุนการรบของกองทัพไทย ศึกษาตำราวิชาทหาร ข้าคือนสท ข้าคือรอดอ รักษาดินแดน ไม่ต้องตัดหัวเรียนไม่ยังเรียนอยู่ม.ปลาย มีทั้งหญิงทั้งชายมาศึกษาเล่าเรียน ทั้งผู้สาวสวยอึดถึกทนยังภาคเพียร เรียนวิชาทหาร ได้ความสามัคคี ฉันเรียนกลางแดดฉันร้อนฉันเหนื่อยฉันเพลียเหลือเกิน ฉันเดินย่ำลงย่ำฝนย่ำบนพื้นดินของไทย ฉันคือกองหนุนสนับสนุนการรบของกองทัพไทย ศึกษาตำราวิชาทหาร ฉันเรียนกลางแดดฉันร้อนฉันเหนื่อยฉันเพลียเหลือเกิน ฉันเดินย่ำลงย่ำฝนย่ำบนพื้นดินของไทย ฉันคือกองหนุนสนับสนุนการรบของกองทัพไทย ศึกษาตำราวิชาทหารข้าคือนสท ข้าคือรอดอ รักษาดินแดน ข้าคือนสท ข้าคือรอดอ รักษาดินแดน
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศทั้งหมดภายในวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ